6 ลด.6
อ่ะนี่จอมโหดเล็กนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับ
โอเค
ดูข้างหลัง
ชัดชัย
มาแล้วครับ
วู้
จอมยุทธไร้เสียงนะครับ สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนน้องสวัสดีก่อน
นี่ครับกุยครับ
สวัสดีครับมานี่กูเอกชุพยุงนะครับ
มา
วันนี้เจอกับรุ่นน้องอย่างเพชรเอเชียนะครับชัดชัยดับลาสารคาม
ชัย
เหยียบตาชั่งครับ
พิกัด126
อ่ะชัดชัย 126ครับ
ขึ้นเลยนะขึ้นเลย
อยากให้สะดุดเกงในนะ
126
ขึ้นมาขึ้นมา
125.7ผ่านครับ
7
เฮ้ยผ่านจะลุยเลย
โอเคนะครับชัดชัยเอก
นี่
เพชรเอเชียเพชรเอเชีย
for you มาเพชรเอเชียมา
เจอคนนี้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 
ไปครับ
เอเชียเพชรเอเชีย
ไป
ไปหมอตรวจ
ไว้ไหน
ประมาณนี้ครับ
นี่ครับ
หมอตรวจยังอ่ะ
เจ้าชัดชัย
ฮะ
หมอตรวจยังใบขาวหมอตรวจยัง
ไม่ได้แค่ความ หมอ แล้วให้หมอตรวจยัง
ใบหมอตรวจยังลูก
หมอให้หมอตรวจยัง
ไม่ใบหมอเนี่ยใบหมอ
วันนี้ชก126นะ
ไปหาหมอลูกไปหา
มาไหนๆ
เจอ
หมอ
เข้ามาแล้วมานี่ก่อน
คนนี้นะ เคยชกเขาไหม ไม่เคยชกนะ
สอบ เอาไปให้หมอตรวจ
ซ้อมอยู่ดาบรัน
อยากรู้น้ำหนักอยากรู้น้ำหนัก
กี่วัน ซ้อมกี่วัน
โอเค
1 2 3
เพชรเอเชีย
เดือนหนึ่ง
มีจาก2 เดือน
2 เดือนนะ2 เดือนวันนี้ร่างกายเป็นไงบ้างร่างกายโอเค
ยักษ์ใจครับ
ไม่มีปัญหา
116.5
สู้แน่นอน
จากใจครับ
ให้หมอตรวจเรียบร้อยนะ
อ้าวฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
วาง FC ครับกำลังใจครับ
ให้หมอตรวจ เอาไปมาชั่ง
มีใจครับ
ไปรถก่อนก็ได้
โอเคขอโชคดีครับนี่ครับมนุษย์ไร้เสียงโอเคผ่านเรียบร้อยไป
นี่ครับผม
ที่สุดเลย
ผ่านไลฟ์สดเลย
เสือ
มานี่ไง
เพชรแดงเพชรแดง
เพชรแดงปอนด์นึงเนี่ยเหรอที่เนี้ย
อันนี้เพชรเอเชียนะฮะ
ถอดกางเกงเลย
นี่ครับบรรยากาศประมาณนี้นะครับ
เพชรเอเชียมา 125.7 ครับ
ถึงแม้มันปอนด์อยู่แล้ว
ไม่เป็นไร
อันนี้เพชรแดง106เอามา
เอา 107 โอเค
ไปเท่าเก่า
ได้
ไป
ลดได้
อ๋อ กลับไป107อ่ะ
ชาติดีครับ
ไปลด1 ปอนด์ลด1 ปอนด์สวัสดีต้องสวัสดี
พี่ก้องสวัสดีครับ
มาน้องมาพี่มงคลมา
เฮ้ยมีกระเป๋าด้วยไม่ธรรมดาเว้ย
สวัสดีทุกท่านเลยละ
ใหญ่เว้ยห่า
ดูตอนถอดเสื้อก่อนนะครับก่อนเองหันกล้องกลับครับ
แม่แป๊บแป๊บ
นี่ดูก่อนเอามา
มา
แป๊บแป๊บตัวเบลอเลย
เออ
ไป
คู่สามครับเพชรมงคลนะครับ
นี่พี่ก้องธรณีพามาเองวันนี้
สามารถเพชรอรุณยิมเจอกับ
พิกัด 115ครับมาขึ้นมา
ชัย
ชื่ออะไร
เดี๋ยวตัวช่าง
เพชรมงคล
นี่เพชรมงคลนะ
พิกัด115 114.6
มา 114.6 ครับ ผ่านเรียบร้อย
อยากไปปรับน้ำหนักทำไม
กลัวดีกว่า
มา
ไป113ก็ต่อ 113
4ก็ได้จะไปขอ 115
ก็ต่อยได้
สิทธิ์เก่าสิทธิ์เก่ามาเปิ้ล
เพชรมงคล
เอาโซ่
ใส่กางเกงในยังขาดเลยโธ่
ยืนกัน1 นาทีตรงนี้เอาสวัสดีน้องชาย
คุณพามาเองครับ
บอกคนทางบ้านชื่อ
ดูข้างหน่อย
เพชรมงคลสามารถแตกลุง
วันนี้เจอเคนชัยนะโอ้ยเจอรุ่นพี่ไหมเนี่ยใช่ไหมพี่นั้น
ก็
รุ่นใครไล่กันนะวันนี้พี่กัดเท่าไหร่115ล่าสุดเราชก100เท่าไหร่
ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
12ครับ
ปล่อยมาชกเลย
นะครับ
หรือว่าโตวันโตคืน
โตขึ้น
คุมไหมคุมกี่โลได้
ไป
ได้จะบอก
5 โลก็ไม่เยอะก็นั่งมวยกันประมาณนี้ซ้อมมากี่วันเบ็ดเสร็จ
ประมาณ 3 อาทิตย์ครับ
3 อาทิตย์เราเป็นมวยฝีมือหรือมวยเข่า
มวยฝีมือครับ
เพราะว่าค่ายนี้มวยเข่าไม่ค่อยมีนะส่วนมากจะฝีมือล้วนๆนะ
ครับ
มีอยู่คนเดียวมั้งมวยเข่ารู้สึกว่าสิ เอาชกมวยมาตอนนี้รวมๆกี่ครั้งได้
40 ต้นๆครับ
40 ต้นๆ3 ไฟต์ล่าสุดเป็นไงผลงานเรา
ชนะครับ
ชนะกี่ไฟต์ติดละ
3ครับ
3 ไฟต์ติดนะวันนี้เจอเคนชัยเป็นไงเห็นในคลิปเขาไหมเขาประเภทยังไง
เก่งครับเป็นฝีมือเหมือนกันครับ
ว่าไง ฝีมือนะ เรา น้ำหนักปล่อยๆทีนึง
ประมาณ56 57
เราลูกหลานจากจังหวัด
ระยองครับ
วันนี้เจอเคนชัยยังไงวางแผนวางไงมีลูกไหนที่จะไปสู้เขาวันนี้
ครับผมเดี๋ยวให้ตีแก้ให้ครับ
เกมครับก็
คอยแก้
ใช่ครับ
รออาจารย์สอนทีละยกทีละยกอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ก็ฝากเป็น กำลังใจให้เพชรมงคลด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีน้องชายยังอายกล้องอยู่นะเดี๋ยวก็คล่องเอง
สามารถนะครับยิมนะครับ
เอามาดูน้ำหนักเช้านี้นะครับวันนี้ศึก มาดูคู่แรกครับมวยมันสนั่นเมืองบวกวันของโอม MPK ครับ5 พฤศจิกายน 2567 คู่แรกนี้เปิดหัวไปด้วยเพชรแดงวันของโอม MPK 106ประชาลิมา 107 เกินไป1 ปอนด์ผ่านแล้วนะครับเจอกับเหนือพยัคฆ์ครับเหนือพยัคฆ์มา 106.1 เหนือพยัคฆ์กล้วยบางคอแหลม ส่วนยอดขุนพลครับยอดขุนพลเกียรติจำนวน110เมื่อเช้านี้มาเกินไปจุด4กลับมาชั่งใหม่เหลือ 109.8 เจอกับหยกมงคลครับหยกมงคลเมื่อเช้านี้มา 109.9 นะครับ แล้วก็คู่รองเป็นเพชรมงคลครับเพชรมงคลก้องธรณีมวยไทยครับ115 มา 114.6 เคนชัยพันดักรัตนบุรีเช้านี้มาเหยียบตาชั่งนี่พอดีเลย แล้วก็คู่เอกเอาเพชรเอเชียครับ เพชรเอเชียบางแสนไฟท์คลับนะฮะ126 มา 126.5 ครับยังไม่ผ่านเลยอยู่จุด2เจอกับฉัตรชัยครับดาบรันสารคามวัดเช้ามา 125.7 ส่วนทางแอปไพทีวีครับแสงเทียนจิ๋วครับปรับน้ำหนักเป็นจาก132เป็น133นะแสงเทียนจิ๋วทีเด็ด99มา 135.2 แสงเทียนจิ๋วเท่ากับลด2 ปอนด์ส่วนเพชรวังหินครับมา 136.8 ก็ถ้า133ก็ลดไป 3.8 เพชรวังหินนะแหมเยอะสุดในรายการวันนี้ คู่ที่6ครับจอมโหดเล็กครับหนุ่ยสิบเมือง103มา 103.6 ยังไม่ผ่านเจอกับเพชรพอใจครับ เพชรพอใจว่าเช้านี้มาเกินเล็กน้อยกลับมาชั่งใหม่เหลือ 102.7 แล้วก็คู่ที่7มาลัยทองนุ้ยสี่เมือง113มา 113.3 นะวันนี้ต่อให้อนันตชัย1 ปอนด์นะอนันตชัย สิงห์หดยิมหรือว่าสอจิตประเสริฐมา 114.2 ลดไปจุด2ผ่านฉลุย คู่เอกชุดที่2ครับรุ่งกิจวันนี้บอรุ่งโรจน์นะฮะ142ก็มาขาดไปเล็กน้อย น่าจะมาสัก103มา 141.6 กันนะรุ่งกิจนะฮะ วันนี้เจอกับพรพิทักษ์ครับพรพิทักษ์ วันนี้ใช้ทอแทนไทย ก็มา 142.3 ลดไป 0.3 ก็ผ่านเรียบร้อยนี่คือน้ำหนักล่าสุดเช้านี้ครับจากเพชรวังหินครับมาละ
เปิดหัวคู่แรกไทยทีวีนะครับ
วังหินครับ
พิกัด132 เพชรวังหิน
เพชรวังหิน 132ครับ
โอ้แม่ก็ 136.8 ครับ
136.8
มาอีกคนหนึ่งลด3ปอนด์อีกคนหนึ่งลด
เฮ้ย
3 จุด
พี่ไปเรียกแสงจิ๋วมา
เอ้ยไม่ใช่
ฮะ
ไปเรียกแสงจิ๋วมา
ลดเกินทั้งคู่เกิน3ปอนด์ไอ้นี่อีกคนหนึ่ง3ปอนด์อีกคนหนึ่ง 3.8 ไหม
ใช่เคลียร์ปัญหากัน
เดี๋ยวรอให้เขาคุยกัน
พี่แล้วถาม
ครับเดี๋ยวค่อยดูว่า
เคลียร์ปัญหากันไปเคลียร์ปัญหากัน
เคลียร์
ไปเรียกมา
เอ้ย แบ็คเส้นจิ๋วมานี่เดี๋ยวลูกมานี่มา
มาคุยกันน้ำหนักไหน
ไอ้หนุ่มมานี่ มาฟังจากคาถาทำในพี่นัทหน่อย
มาดู
เป็น103
ไหลกันยาวๆไหลรอบเดียวนะไม่มีไหลสองรอบนะฮะ
ต่างคนต่างมาเกินทั้งนั้นเลย
เอา
นะแล้วทำไม่ได้อะ
ได้ครับได้
แล้วเขาทำไม่ได้อะ
ใส่ในจิ๋วบอกได้เอาเพชรวังหินลูกพี่อยู่ไหน
นะทำได้ไหม
ก็ต้องวิ่งดูก่อนนะครับ
<laughs> วิ่งดูก่อน
มาไปที่ดูก่อนนะ
โอเค
วิ่งดูก่อนนะอันนี้ครับมาลายทองมาลายทองอ่ะ ก็นักมวยนี่ก็ถือว่า วันนี้นะ คู่หนึ่งนี่ยังไม่ผ่าน ยอดขุนพลหยกมงคลยังไม่ผ่านเพชรมงคลแคนชัย เพชรเอเชียฉัตรชัยเพชรเอเชียยังไม่ผ่านฉัตรชัยผ่านแล้วประมาณนี้อ่ะดูนักมวยวิ่งก่อนนะ นี่ใครเนี่ยน่าจะ ไอ้นี่ยอดขุนพลครับ <laughs> ยอดขุนพลวิ่งอยู่นะฮะ ยอดขุนพล อันนี้มาลายทองนะ มาลายทองวิ่งอยู่นี่ วันนี้นุ้ยสีเมืองสองคนนะฮะนี่ครับนี่ครับ นี่เพชรเอเชียเพชรเอเชียวิ่งอยู่นะฮะ นี่ประมาณนี้นะนะ
พี่เคเพชรพอใจไหม
มันเดินอยู่ข้างในเมื่อกี้อะ ผมเห็นมันเดินไปไปมาอยู่นะ ไปได้แล้วคู่ชกยังไม่มาเลยเกินอยู่ 0.3 เอา มาดูบรรยากาศรอบนอกๆกัน ไอ้นี่เหนือพยัคฆ์นะเหนือพยัคฆ์วิ่งอยู่เหนือพยัคฆ์วิ่งอยู่ เหนือพยัคฆ์วิ่งอยู่ เหนือพยัคฆ์วิ่งอยู่นะ ไอ้พรพิทักษ์ขายแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวดิ เอา แหม่น้ำหนักแบบนี้ วันนี้ ไม่วิ่งกันเลยน้ำหนักมานะเกิน นี่แกนชัยครับ นี่ พอเช้ามาสอบเท่าไหร่แกนชัยเกินไหม นะ อ๋อก็โอเค พอกันนะวิ่งหน่อย นี่เกียรติจำรูนครับ เกินเท่าไหร่เมื่อเช้า สบายสบาย มาเดี๋ยวมาคุยกับเจ้าคู่เอกช่องสองหน่อย นี่เทรนเนอร์ โอ้โหวันนี้มาข้ามมานี่เลยนะ <laughs> เอากินน้ำนี่ เปิดรถ ให้นักมวยก่อนเอาใครอยู่ในรถอ่ะ นี่อ้าวนี่ครับ พรพิทักษ์นะฮะ วันนี้ใช้สีเสื้อทอแทนไทยใช่ไหมนี่นักมวยวิ่งอยู่ มวยรักมวยชอบให้ไปแล้วนะเดี๋ยวไปติดตามคลิปหน้าเพจสวัสดีครับ